บัดน,นี้ตรงกับครั้งที่42วันที่21ทธันวา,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 าคม2568้าร้อกร้าเจ้ารักษาลลพรขอเปล่งวาจาสัรายาพุทธมนต์ถว <c oughs> ายเป็นบทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจารย์ยศวิชาองค์พระพวามมัตติสาราเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จโดนหลวงปู่เวรเดชหลวงปู่เซลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจนามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตยาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาได้ที่หลวงคู่บาพเจ้ารยเป็นสมาธิอันควรแก่การสอนสัตยาิมลต่อไป ส่วนสมนุนเทวดาสมุนตาสักมวเลสุขอัตราคัจฉันตุเทวตาสาธมามุนิราชาสาวนตุสกมุกขังสักเค迦เมจรูเปคีริคิริสีระสีคิริสิขะตเตสะเค迦เมจรูเปคีริสิขะตเตยันตันิเขวิมาณีทิเบระเถจักาเเมตรูวานะคหันยิกิหักวัตุมหิเกเต คุณมายันตุเทวาาัธนวิสันเมยคันตปนาคาติทันตาสันเกยงโมีวรัวจาังสัตบุมตสุนันตุธรรมสวนารอยมตันตาธรรมสวนารออยมตันตาธรรมสวนารอยมตันตา บุตรสวดนำปกาสเศรษฐกถานโมตัสสะปะคะวะโตระหะโตสัมมาสัพุทัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตระหะโตสัมมาสัพุทัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตระหะโตสัมมาสัพุทัสบุตรสวดสัจจกิริยาคาถานาติเมสารังอัญญพุทโธเมสารังวะรังเอเตนะสัตวะเจนัสติเมรุสัพพทานาติเมสารังอัญญธรรมโมเมสารังวะรังเอเตนะสัตวะเจนัสติเมรุสัพพทานาติเมสารังอัญญสังโฆเมสารังวะรัง เอเทนนะถ้าจะมาเชนนะถอเตเมตุสัพพธาโลกชนมหากรุณิกูนาถอทอธิกาคาถามาหากลุณิกูนาถงอัฏฐัยสัพพานินางปูเรตะวะนพระได้มีสภาปัตโตสัมโปทิมุตตมังเอเตนะถ้ตจะมาเชนะมโหตุสัพพัทวามาหากลุณิกูนาถงอิตายสัพพะปานินางปูเรตะวะนพระได้มีสภาปัตโตสัมโปทิมุตตมังเอเตนะถ้ตจะมาเชนะมโหตุสัพพัทวา มหากรุณิโกราโตสกายาสภะปานินางบูเดตวะปรมีสภะอัตโตสปพติมุตตามังเอเตนะตวะชัยนะมโหดูสังขุพทวารมุสวดมหาสมัยโสดเอวามีโสดตังเอกังสัมยามัควุบัสเกสุดหาลาติกะปิละวัตุสมิมหาวัเนี่มาตามพิโคสังเกนะสัตวทิมไปจะมาเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอานันเตหิทัาเตหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยโพยนะสันยุปเรยตังหนติพระขบวนทังนัชนายะพิขุสังขัญจ่า कई नाथेवा होंज आखो पखवा सक हाला सके नी पेखु सतें हे वह अरद ही ती तुक धादू ही थे ही वा, थे ही। ही तो ही वा ये नुट होंदे पाखवा ना न सीखो सकनु नाम पेना पखवादे लुक संगख वो सनी का อาตโหตตาเทวธาเสยะถาปินามาพระลบาบริโภสัมมาชิตธรรมะหังภาษาเรียยาภาษาได้ธรรมะผางสัมมิชยยะเอวะเมวสุทาวาเสสุเทวิสุอันตรหิตาพะคะวะโตผลเถะปตุระหังสุอาตโหตตาเทวธาะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกะมันตังอะถังสุเอกะมันตังเนตตาขอเอกะเทวธาพะคะวะโตสันิเกอิมังกาถังอภัสสิมหาสัมยุปมนัสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตามหาอิมังธรรมะสมัยยังทักิตาเยวะ

อะตถโขพระเทวทัตพัะคำว่าตูมสันนิเกอิมังกาสังกปาศินิเกติพุดทางสานังคตาเสนะเตข้าไมิสันติอภัยพุ่ิปะหายะมนุสังติหังเทวะกายังปริบูรณ์สันติติอะตะโขภะคะวะาพิขุอะมันเตศิเยเปย์นะภิกขุเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปะเดตตาของติตาฐานกตังนัสสณะยะภิกขุสังคันจะเยเปเตภิกขุเวยัเห็นสูงตียมัตานังอัหันตงสามาสัมปูทาเตสบิภะคะามวันตานางเอตตาปรมายวะ เทวตาสัญญบุริตาอแห่งสุงสิยาถาปิไม่หังเอตระหิเยปิเตปิกขเวพระวิสันติอนัคตธรรมะทานังอรหันตสสมมาสะพุทธาเตสะวิพระขวันตานังเอตระปรมายะวะเทวตาสัญญบุริตาพระวิสันติสูยาถาปิไม่หังเอตระหิอาจะคิสัมมิปิเขเวเทวกายยังนังนามานิแต่เยสัมมิปิเขเวเทวกายยังนามานิเต่เยสัมมิปิเขเวเทวกายอย่งนามานิตังสุนันทาสะโุกัง มนาศิกโนุาพทสามิติเอวาบันเดตโกเทปิคุบักมโตปจาสงฆพระคมาเอตตทั้งวจิโลกรมโลกาสามีนะัดภูมารัตสิตาเยเสตตาคิดิับปะรงปะเหตันตาสมาเหตาโปโตสิหาวว่าสาีนาลมาหังสาพิสามโนโอตาตานมะสสุธาิปัสสนนิมนาเวลาพินโยปจัตเตยัตบามะในกปิรัวเทวตตะโตอมตะยิสัทธาสพีสันเนนะเต เทวะกายาอภิกันตาเตวิชนะสัสทิโกตเจจตาปมากรุลงสุตมะบรสัสสะสนังเตสัมปโตระหูยานังอมนุสนาสนังอภปเกสธรรมะทักโขงสาสังอาถสสตาริงสตังเอเกศหาสนังอมนุสนาธรมทั้สองอภปเกณธรรมะทักโขงจิสาสะปะโพลาหุง ตัตสาพังภิยยอวกิตวานาจักขุมาตตโตอมริสัสาสาวกีสสนนะเตเทวกายาิกันตาเทวชนสะภิขโมเยวหังกิติยิสามิคีรังอนุปปสสตตสัสสาวะคูมากะปิลวัวาิทิมโตสิริมโตวานะมันโตรเสมุมนาภิกมิขุนังสัมมิงวะนางสัจายสามะวัายัขันนาบานิโนิทิมโตสิริมโตวานมันโตรหเสมุธมนาภิกขมภิกขุนังสัมมิงะนัง สะตะเกราเรสะหาสายะคันธะวานิโนยะติมันโตสิธิมันโตวานะวันโตนะหะสีโนมะมะนะอภิกะมุงพิกุนางะสัมมะทิงวะนังกิจเจเตโสระสะหาสายะคันธะวานิโนยะติมันโตสิธิมันโตวานะวันโตนะหะสีโนมะมะนะอภิกะมุงพิกุนางะสัมมะทิงวะนังวัยสะเมตตาปะทัสสะตายะคันธะวานิโนยะติมันโตสิธิมันโตวานะวะโตระนะหะสีโนมะมะนะอภิกะมุงพิกุนางะสัมมะทิงวะนัง กุมภโรราชาคังเหวราสัตนิเวานังเป็นโยนังสตาสาสังยังกานังปายรูปัสติกุมภิโรราชาคังหโกสุคสสะเป็นติวะนังปุริมันจะที่สังราชาทศาระโทปัสสติกัน์พันังอธทิปติมหาราชาสัติโสพุธพิรษะภาคพบะญทันละมามหาพลายที่มันตตที่มันโตวันนวันโตหาเสนอกัมมนาปิกามมพิกูนังสมิติวะนังถ้าเีนนันจะที่สังราชาวปนโหตัปัสสติบุปผานังไงทิพติมหาราชาสัตโส พุตรเปิดาสาฟาบนเทาหาาลัเอิมันโตเจติมันโตวานะมัตรฐานินมทมานาอภิกามุงพิโคนางสมัยเจิงว่านังประชิมัญจที่สังราชาวิรุปขภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสัติโสบุตรเปิดาสาฟาบนเทาหาภาลาเอิมันโตเจติมันโตวานะมัรฐัชินมทมานาอิกามุพิโคนังสมัยเิงว่านังุตะันใจที่สังราชาคุบรตภาษาสติ ย่าขันนงาทิปฐิมหาราชาสตพสพุทธะปิฎสสะพระหวุลธนามาหมหาภาราอิทิมันโตชิติมันโตวนมันตสัาสลมมะนาอภิกรรมุพิกขุนางสมิติวานังปุริมาทิสังนัตตาถโถทักขิเนนัมวิโรหะโกปชิเมนะวิรรปะโกกุบโรตระทิสังจะตารโเตมหาราชสมันตาตารโรทิสาทัตตาลมะณะตังสูวะเนกเบิดละวะเทเวสัมมายาวิโรทัสสะกุมะจนิกาสถา มายาโธเทนูเวทเทนทวิภูมิภูมิโรสหะจันทนุกรรมะเสถโสกินุคำโทนิคำโทจะปนาโทโอปะมโยจะเทวาสุโรชมาทะนิจิตเตเสโนจะคันตะปุนาโรราชาสุโรจัปโอะอากูปจะสิขอเจวะติมภูรุสุริยาวัชชสัเอเตสเนิเจราชาโนะตปัสสาสะลาชุพิมุตัมมานาภิกขุภิกุนังสัมมิงวะนังอาตักุณปัสสาณะขาเวสาราสาตัสสกา กัมปาราสตระอาคูปายาคาสายติเชยมุโมสตระรตาจักอาคนาคายสัเซโนเอราวันมหาอนคตสปะคัสสะเมติงวนังเยนักราเชสหัสสารันติที่พาดีชาปกิกวิสุทธจักรคูเมหายาสาเทวนาชปัตตาเจตระสุปนาอิสิเดสังนามังอภัยยตทานคาราชนามาศีสุปนาโตเขมามัคกาสีพุโตสานาหาหิวาตาหิอุปวิยันตานาคาสุปนาสระนัมังสกุลัง พิตาวชีรันเทนะสมุทังสุราสสตาพระตโรวสวาเสติที่มันโตมิสันเซนองการละกันชามหาพิสมาสุราธนเวกสาวิปเจติสุเจติจักประหารทุเลมเจสห์สตันจักรลริปุทานังสาพเพเวโรชนะมกาสนหิตว่าพรอทิงเสนังล่หัันทามุปาขมุงสมิธานิพันเตปิภูนางสมิเดงวะนงอาภจัเทาวาปัตมิสันเตโชวยโรธาขม กุลนาวนาเทวาสมโมตายาศสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาศาเสนโนทัศเสรษฐาสหะกายาศเพนะตะวันนิโนอย่ที่มันโตสิริมันโตวันนมันโตนักันเสนโหนพระมานดาอภิกามุภิขุนังสัมพิติงมะนังไม่ดูจากเทวาสหะลีจักอาสมาจัทุเรยามาเจนะโสวันิสาเทวาจ้าท่ามะคุปรัญจิตตาสุริยาสุวันิสาเทวาสุริยามะคุปรัญจิตตา นักตานิพุรค <ination noises> <c oughs> ิตวะอาคูมันตะลาวะหักกาวสุนังวัชภูเสโุสกุะคะปุรินาธุท่าเสรษฐะหักอัยสเพนะาะมานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนัมันโตนะห์สิลมะทัพมนาอภิกรรมม์พี่คุนางสัไม่ถึงวะนางอัตโคสาโพเทวาชลามกีสิขาเทวะอริสกาจโรชาจะอุมมะมุภะนิพพัสโนุรุณาสะธรรมะสะอตุตาสะอเนชะกา สุเยยารูเชระอาคุอาคุวาสวะนิเสโนท้าเสตเสหากายาสเพนตทวันนิโนอิทิมันโตชิริมันโตวันนวัโตหัสนมัมมาพิกมงทีุ่นังสมะิงวะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาคคตาปโรสิกาอาคุอาคุมโนปโรสิกาอตาคูอาดิวเทวะเลจตวิทวเสนโปาราคามหาปารัคาอาคุเทวะนหะสเสนโอทาเสตเสหากายาสเพนตทวันนิโนอิทิมันโตชิริมันโตวันนวันโตหัสโนมุมนาพิมง ภิโ <Ooh. S 3> ุนางสำมิทิงว่านางโสกาการุมหาโรนาอาุเวกานาสาสะหะโอทาตคายหาบะโมขะอโคเทวะวิจักขนาสัทธรรมตาขาราคาชามิสการยาสัตสีโนทนะยังอาคาปชุนุริสปพะวะสติท้าเศจิธาคกายสัพเพนะตะวันิโนอยทิมันโตเชมันโตวันนมันโตระหัสเซลมุตตมะนะอภิกรรมงพิขุนางสำมิทิงว่านางเขมิยาโดสิตายามากาตะกาติสัตสีโนสัพพิจกาละมาเสถ่าโสตินามาจาสาวา นิมมานะราเตโนอากูวะตะกุปรานิมิตาท่าเสติสะกายาสเพรนะนะวรนิโนเทธิมันโตเสลิมันโตวันนามันโตระหันเสโลมะสะมณะภิกะมุพิขุนังสมิเตงวะนังสะเทเทเทวานิกายาสเพรนะนะวรนิโนนามันวะเยนะอาการจุงเยตันเยไรทิสาสหะปมุทธาชาติมังเขลังค์ข้าทีนั่มะสวังท้าเขมยงค์ต้ารังนาคังจันตังอาเจตังสุพรามาประมาโตจักรปุตติมาโตสหะสะนังกุมารโอิสังฉะสปะคะสมะเตงวะนัง สัสดามารนอกการนามหาปรมาพิถิตติอุปปันโนช่วยทมันโตพิสมากาโยมหะเศสโสทั้งเศษอิสระอาคูปเจกวัตสัพเทนโอเตสัญจะมะจโตอาคานโตปะริวาลโตเตจัสสเปอปิงกินเตศเนเตเวสาพัมมะเกมาราเสนาภิกขามีปัญสักกานสักมันทียังเอถาคานสาปัญสาอาเคนะปัตตมัทโธสมันตาปะริวาลในธมอโมมุจิตาโคตินังอิถิตถามหาเศโนกนมหาเศนังอภัยสัย ปนิณาตลมหันจารสรงกาตมาราเพระบังเมตถปุสสะโกเมโตระยันโตสวิชโกตระยัตโสกจตะวติสบุตอสยังวัสเสตยัสสพังอภินญนยว่าคีตมานิจักุมาตโตอมาสัาสาวกเกศใเนรเทมาลเสนอภินนตาเตวิชนตสัพพิฆมเตจาตตปมการุสดรองระสาสฎสนังวิตราเกหิปะกกามุงในสังนัมปิอิชัยงสัพเพวิยะสังคัมาพระยาติตรหิน โอตันติสาวโพธิเสวาเกตเทชเนสุตาติโอสุจุลชยประกรนับุเมพุทาเตจสานาตนาตยะทำใม้กาเตชะปปสิทธิปสิทธิวานารายะพระราเมสุราสิทธิพรมาจินทาจะจัตโตโลกาคมพีรักกาสมุธาบุตุงกังคาจะสัพพะมะชยยะปสิทธิบุตเตงชยชยธรณิธรณีอุตติอุตตินทีนทีนธีชยชยกัคนลตะตุลณิัยนิรายใสเสนาไม่รู้าชะผลนาราชีชยชยคมพีรัโสฟีนาเกทา นาคีสวิสาจัพูตกาลีชยชยะทุนิมิตาโรคีชยชยะสิงกีสุสาธานมุกชาชยชยะวรุณมุมกษาตาชยชัยยะจำปาทีนาโกระคันทบชยชยยะกันธคนนตุรงสุกราภุชงศิหยักีปาชยชยะวรุณมุกชาตาชิตชิตะเสนนารีโพนสุทีนารดีชยชยยะสุขาสุขาชีวีชยชยยะนนิตริสัสาสุชยยะชยชยะทันนิสัตินสัตตา saya saya mangkara ranya bawa saya saya baru naya saya saya raka se sura puja teja saya saya komentar kana saya saya Raka si rasa saya saya bata saya saya arahan tapa cek sawang สยยชายยมเห็นสุรหาหวเรยนเทวสยยะชยะมาสุระโขสยยะชยะนาโควรุหัโวเวรุปะโคจันทินมาลวิ एतो च भिनत्तो यो जगबोवेरोवारो नो पिता आकिबोयो सपचुनो हो कोमोरो सतरतको आثارस महाथेवा स्थिततापसत् अथयो इसिनो सवका सपचयया रेमोहोकन्दते चययो समोसा सपोदातस सपारो चययंग एतेन चययते सेनाशयसोतिभवतुते एदेना बोदाते सेनाहोतुते चयया मङ्खलांग चयय भवतु ससरी मतो अयम नरस सपभे मतो करस्यो โอโกสยามโสิมัทเปมโมเิตาสชโยาาพระมะขานามหิสิโนชโยปิพุทธสัจเสรดมโตอายังมรัสรัจะปาเบมโตปราชโยโอโกสยามุธิมัทเปมโมิตานชโยชธาอินทขานามหิสิโนชโยปิพุทธสัจเจริมโตอายังมรัสสัจะปาเมโตปราชโยโอโกสยามุสิมัทเปะโมเิตานยชาเทวขานามหิสิโนชโยปิพุทธสัจเจรดมโตอายังมรัสสัจปาเบมโตปราชโย โอกสยามทิมเติปโมทิตาชยยะตาาสุปนะคานามะเห็นสนองชัยยะปิปตสเิริมตัวอายังมาราสัจปปิมตัปราชโยโอโกสยามทิมเทิปะมทิตาชยตาธาธานาขะค้านามะเห็นเสนองชัยยะปิตสัเิริมตัวอายังมาราสัจปะปิมตัวปราชโยโอโกสยามุทิมเทิปะมทิตาชยะตาธาสัประมะขานามะเห็นเสนอง เยันตทยมุเสกัานังอที่ปตานองเอวังตะวังมุชยหิชยสเชมังคะเลอปราชิดาัลังเกิเสปตพโพคยอภิเสเกพพุทธานังอากับปโตปมสติสุนักตังสมลางสปปะตสุทิจัสุภโนสุโมโหโสุยสัพระมัจจสุปปะทขินังกายกรรมมังวจกรรวัทินังวัินังมานุกรรมังปนิเตเตปัตทินังปัตทขินังนิกาตมานะรันเถปัตทขนเตออาสุิตาวิรุธาุงตาสนา สัรพปหตุยาเด็ดพิษศนนันตุพุตโตเยเทวาสัมินทานิอธิกาตาทิฆายุกัสสังหุตสุเีตาหุโตสัพพัธานักขันโตสัพพัสตานังนักขันตตชินัสสานังยากะจิปัฏฐานเตยสังสัรเพโบรเรนโมโนรัถายุตะกาลีปวัสสันตุวัสสังวัสสาวะรหะกาโลกาจุปชวะเตยสังนิวารณุตยสัพพากะยสุขังกิจสุขังอระหันโตยะขาหัง ก็สวดธรรมนิยามาสุดตังเอามาสุตังเอกงสเนยงพระาวสวัสดิทยังมหาเชตวันนี้อาากปินทีกัสศัอาราเมตันตรัของพระวาเป็อมันไ้สีพระคก่าบติพระันจะติดตเป็ุพระาวโตเปนสตงพระคาวเอตถาวโจัตุปัฏฐานเปเนตถาคตานังนุกปัฏฐานตถาคตานังคิ้จาปะสาทธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาจะเป็นสังขารในชาติแต่งอาถาคตโตเปสังโาชาติอภิสมติ อภิสสัมพุชตาวาอภิสัมเณตวาอจิคติเทเสริปัญญาเปติปัฏฐเปติติบวราติบิพัสสติอุทานิการติจะเพ็นสังขารานิจติอุปาทาวะพิคเวนสาคตานังอนุปทาวะดาสาคตานังทิ่ตาวาสตาตุธรรมะทิ่ตาตาธรรมานิยมตาสัพเพสังขาราทุกขติตาสสาคตุเป็สัมพุชติอภิสัมเณติอภิสัมพุชตวาอภิสัมเณตวาอจิคติเทเสริปัญญาเปติปัฏฐเป็นติบวราติปิพัชติอุทานิการติ สัพเพสังฆารตุขาทิอุปาทาวาเิ็เถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังเทตาวาสาธุธรรมที่สัตาธรรมนิยามาตาัสเปธรรมอนัตตาติตัณกถาคตโติสัมุติอภิสัมเมติอภิสัมพิจว่อภิสัมเมตวาจตคตเทศเสตปัญญาติปัตตะเติมิวราติวิปัสสติอุตานิกรุิทัพเปธรรมะอนัตตาติอตธรมวสัพพะวาอัตตมานาเตเปขุพะควะโตเสตังอภินัทุนติ บุตรปเจกัตนาคาถาอติตังนาณะวะคะมยณนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วได้อะไรได้ไม่พึงพะวงถึงถึงที่ไม่มาถึงยะสาติตาปะหิตันตังกับัดนัจะอนาคตังสิเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้จะโยธรรมังนาถนาถิปัสสติอสังเกรังอสังกุฟังตังวิชานุกรหะเยผู้ได้เห็นธรรมจะอันเกิดขึ้นเฉพาะนั้นได้นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งองเงงของแทงขับคนเพราะปุจอาการเช่นนั้นไว้ อาเชียบอกินจับมาตราบังโก้สัญญาเมืองสุเมยความเป็นมันเกิดที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้น้าฮิโนสังฆารันเตนะมหาเสนันมาจุนาเพราะการเปลี่ยนแปลงตามโจทยานซึ่งมืเสนามาใช่ไม่มีสำหรับเราเอวังไม่หานาเปียงอาหัวตับมาตราที่ตังตั้งมือพันเตกะระาต้อเจ็สันโตเจกัเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวได้ผู้มีความเป็นอยู่เช่นนั้นไม่เกิดความท้าทายกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงนาทีเดียวว่าน่าชมโอสดธรรมะสังเวคชปัจจะเวชนะ สัเปสังขารนิจจะสังขารเคลื่อนการจิตใจและร่วมทำน้ำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วเดาไปมีนวหาดไปสัพเพสังขาราทุกข์สังขารเคลื่อนการจิตใจร่วมทำน้ำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไปทุกต้นยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาเสื่อมหนะทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตัวของเราอทุกบังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกบังไม่นำความตายเป็นของยั่งยืนาวสังเราาจะตงยเป็นแท้ มรณะปัจโยสารังเมชีวิตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตงมีอนิจจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะางเมนิวิตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะวนิยสังเวทอายังกายโยอาเจรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเอาไปตะวิญญาณนัวขั้นปัจจักวิญญาณชุนโทอากอเที่งเสียแล้วอนิเสสติจากนอนทับปัทภิงซึ่งแผ่นดีกะดิ้งกรลดังอีวาปรดโดังว่าตอนไม้และต้นเฟินนี่และถังหาประโยชน์ไม่ได้ อันนี้ชาวารสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนองอุปาชไทยว่าทำมิโนมันกลับขึ้นแล้วมีความสบายเป็นธรรมดาอุปาชิตวานในรูสนนิกขึ้กันขึ้นแล้วหนึงหับไปเต้สมุปสมุสุขของความเข้าไปสุขเรื่อสังขารทั้งหลายไป็สุขอย่างยิ่งจะเป็นสตามาลาเดชตสตาร์ทั้งหาทั้งปวงกำลังตายอยู่ไม่ได้สูตจะไม่ได้ซาเ้ที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวห่างมาได้สามิเราก็จะตยอ่างน้เหมือนกันนั่นทีมีเอตสังสยองความสงสัยในความตายนี้ยังไม่แก่เราเลยโอิ ยังกิจิกุศลังกรมังสายพะหิปพระเตหิกะตังวน้อนโมทันตุสุนันโตพุโธเยเทวาสุนันโตพุทโตเยเทวาอสะมิงธานีอธิกาตขายุกาศตังหงตุสุกตางตุตุ้ขะปะูมจันตุมาตาเบจาสุกิตาหงตุตุขะปะโมจันตุสัพพียติาสุกิตาหงตุตุขมจันตุสัพพยติุกหงตุตุขะปะโมจันตุ สัพเปสารเพยาสัพเพเป็นตัวตัทขับขมจันตุสัพเพอาจารยุพัชชาเย่ตขัมูจันทุสัวเปนะนัตาดุวยตัวทำดุดขับข้มจันทุสัวสเปที่ว่าช่ตัทำดขมจันทุสัพเพสามาที่ังสมิชนตุววสุชาณุูทวดนะมพนทธิสัตว์ตอกันติ่ยอิิภควานมพุทธิสัตวอกันติ่ยอิิภควานมพุทธิสัตว์ตอักันถิมนยอิิภควานาคาถา ญาเทวตาสันติหารลาบะสนีถูกไปขาด้ถูกไปข้าด้วยพิขาด้รตาหิงตาหิงตาธรรมะทเนพระพันตปุชิตาโสทิงคารุเตถวิหารมันทะเลเถระจมะชานนะกาจเปข้มสารามิีการนปฏิอุปัสการขามาจะเชสนสารีขามาเจสราสปนโพตาสุตตาพะพันตบเทงเจรักผู้ยิปิจันเจรสัมภาวะสังเสริฐาชาจะอัฐอุปปัตติก็นมย่าณิกังธรรมะบรังปเดจเตสัพเปเปตุฆาสกาโรโลสังขยัง ทตุจดังสัตธรรมโมสมาสราจัุคลาสังฆโหตุสมะโคะอัธยาชหิรยาจะอกรสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมะปาิโนผุทสัพพะปุญญามาสสะทเมอยอภิปเทเตปัสสันนาโหตุสัพเพปิปิิโนพุธทศาสนีสัมมาทังปมะเวสันตุการบวสดุผุ้ภาวยาสัตย์นางสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจัตตระชังนิจารขันติปุตตะกังเอวังอเมนะตาชาโนประชาฐาขัิปัา เทวตายโยชนะคาถาทุกขป็นตตานิทุกขับเป็ปัตตาเนียพญาโสกปัตตานิโสกกหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจะอมหิสัมปทาปุญญาสัมปทานสัพเพเทวามุนระทานตุสัพพสัมมติสิทิยาท่านังท่านท่านังท่านตุสัทยาสีนราขันตุสัพพตาปาวนาเปรตตาหตุเทวิตาคาตาสุกังโกงคาถาหุดูสฟังสุมังคานาขันตุสัพเทวิตาสัพพุทธานุภาเวนัสโสเถรวุตินันตารัง อด er ุสสรังสมคราณะขันดสัพพเทวตาสพาธรรมานุภาเวนะโสติหงตุนันตาังอดุสสรังสมคราณาขันดสัพพเทวตาสภสังขานุภาวนะโสติหงตุนันตาังสเวทาภลปตัปเจกนันจพรารนนเดนาระขมามิสัพสงสเวทาภระปตับปเจกนันจพรารนนเเดนาระขมามิสัพสงสเทาภลปตับปเจกนันจพรารนนเดนาระขมทามิสัพปสง สัพเพื่อทาเปลาปุทปจกนันจาวะรังนันหันตนันเดนาราามัมิสัพพสโวสัพเพื่ทาปล่าปุทปจกนันจารังนันตาันเนารคมามิสัพพสโสสัพเพื่อท้ป่าปุทปจกนัจะรังนันหันตานันเนาราคามัามิสัพพสโสสัพเพื่อ้ปาปุทปจกนันจาวะรังนันหันตานันเดนาราคมัมิสัพพสโสสัพเพ่อทาเปล่าพุทธาปจกานันจาะรังนัหันตานันเดนาราคมนมิสัพพสโสโดยนะพระสุนีพระเจ้าสุ พระพุทธเจ้านำเกล้าวี่ถวายเป็นพระราชกุศลในสมเด็จพระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชินีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทเสด็จสุสวรรค์กาลัยก่ออันสมควรมงคลนี้จงเป็นสัพเสิทธมงคลนะครัพเจ้าในเวลาถูกประเสริฐให้เคราะห์ข้าประภัยสุศ์ร่ำควันดาราทั้งปวงให้มีดั่งในได้สุริยมั่นคงเป็นสมมาอาชีพบรรจงทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออนุญาติเมตพเจ้าในเวลาถูกประเสริฐขอให้ข้าพเจ้าไในสมัยเดติดตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความนนตลลอดกาา อีางขอเท่ทราทั้งหลายผู้ได้อนุโมทสายรุฟานในบุลนี้โปรดประสิทธิประสาท์ร้อมสรภาพมคนประสูตมรณพระปิตายเีทั้งฝ่ายใดและฝ่ายเราถึงวัตร่าสามสิ่งอมโมเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปีนดพภาพคุภาพเป็นคุภาพประสักสิทธิอันผล็นเศรมแกผู้ครอครองและผู้ทุกประการเถิ